เคยสงสัยกันไหมครับว่ามนุษย์ทำอะไรให้ป่าและสัตว์ป่าบ้าง ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมเหนือเมฆครับ
และผมเข้าบีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสิ่งที่มนุษย์ทำกับป่าและสัตว์ป่าครับ ป่าของเราเคยอุดมสมบูรณ์มาก่อน
แต่ตอนนี้ป่าของเราถูกตัดไปมากมาย
ป่าของเราเต็มไปด้วยต้นไม้และสัตว์ป่า
แต่ว่าตอนนี้ <laughs> ป่าโดนตัดตัดป่าก็ได้หายไป
ป่าของเราเต็มไปด้วยต้นไม้และที่อยู่อาศัยสำหรับสัตว์ป่า
แต่ตอนนี้ ทั้งป่าโดนตัด ทั้งสัตว์ป่าหาย แถมยังไฟไหม้อีกครับ